ลิซ่าพา Bvlgari ถึงเป้าหมายเป็นไอดอลยังไง ออกแบบเองขายหมดไม่เกรงใจใคร ถูกใจหนุ่ม CEO คนนี้ไลค์แทบไม่ทัน สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพามาดูน้องลิซ่ากับทาง Bvlgari กันดูบ้างค่ะ ไม่ว่าน้องลิซ่านะคะ และทาง Bvlgari จะออกคอลเลคชันไหน เครื่องเพชรไหนออกมานะคะ ก็ขายหมดไม่พอขายโซเอาแม้แต่สร้อยคองูเพชรใหญ่อลังการนะคะ มีมูลค่ามากกว่า 21 ล้านกว่าบาทไทยค่ะ ก็ขายหมดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ล่าสุดทาง Bvlgari ได้มีการประกาศในวันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมา ว่าแบรนด์จะนำเสนอนาฬิการุ่น Limited Edition ออกแบบและผลิตโดยน้องลิซ่า brand ambassador ดังระดับโลก พร้อมกับมีขอบหน้าปัดสลักชื่อลิซ่า และหน้าปัดก็จะมีการประดับเพชรนะคะเรือน rose gold มากกว่า 18 กะรัตกันเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดน้องลิซ่า Global Brand Ambassador แห่ง Bvlgari นะคะทำนาฬิการุ่นน้องลิซ่าขายหมดโซเอาไม่พอขายเป็นที่เรียบร้อยค่ะทุกคนตามที่คาดไว้นะคะน้องลิซ่าทำนาฬิการุ่นนี้ออกมาต้องขายหมดอย่างแน่นอนนะคะแฟนๆต่างก็บอกว่าไม่มีตังขาดกันเยอะมากเลยนะคะ ก็ล่าสุดก็ขายหมดอย่างรวดเร็วนะคะ ทาง Bvlgari ก็ผลิตรุ่นที่น้องลิซ่าออกแบบนะคะ ซึ่งก็มีราคาแต่ละรุ่นแต่ละขนาดนี้ก็แตกต่างกันออกไปค่ะ ราคาก็เริ่มต้น 5,900 ดอลลาร์ ถึง 6,750 ดอลลาร์ค่ะ น้องลิซ่าก็พิสูจน์ให้เห็นอิทธิพลทางด้านการขายอย่างขั้นสุดนะคะ นาฬิการุ่น Limited Edition ขายหมดภายในระยะเวลาไม่ถึง 12 ชั่วโมงค่ะทุกคน ทางด้านคุณเฟเดริกอาโนนะคะ ประธาน TAG Heuer ค่ะ นาฬิกาหรูและทายาทของ LVMH เครือ Celine Dior Tiffany and Co ค่ะ ได้มากดไลค์ภาพข่าวของน้องลิซ่าในมีการโปรโมทขายนาฬิกานะคะ ที่น้องลิซ่ามีการออกแบบอีกด้วย และทางบัญชี Bvlgari นะคะ ยังเข้ามากดไลค์พร้อมกันอีกด้วยละค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ตามที่คาดไว้ค่ะ แฟนต่างก็บอกว่านาฬิกาที่น้องลิซ่าได้มีการออกแบบนะคะ ต้องขายหมดอย่างรวดเร็วแน่นอน ก็คือขายหมดนะคะ ภายในระยะเวลาไม่ถึง 12 ชั่วโมง แถมยังไม่พอขายอีกด้วยละค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อิทธิพลทางด้านการขายของน้องลิซ่าเช่นเคยค่ะ ทุกๆคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ